ครับผมสองประเด็นนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมกับเรื่อง เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้าวนะครับเรื่องแรกนะครับเรื่องของ การ ที่พรรคประชาธิปัตย์แสดงจุดยืน เห็นด้วยในหลักการเบื้องต้น กับร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ฉบับประชาชนของภาคประชาชน โดยผมย้ำอีกครั้งนะครับ ว่ามีรายละเอียดปลีกย่อย บางประการ ที่หากว่าภาคประชาชนจะร่วมมือกับประชาธิปัตย์นั้น ก็จำเป็นที่จะต้องมีการปรับปรุงหรือแก้ไขหรือมีการระบุให้ชัดเจนมากขึ้น ประเด็นหลักเพื่อสร้างความสบายใจให้กับสังคมนะครับ ประชาธิปัตย์จะไม่ยินยอมนิรโทษกรรมให้กับ ผู้ที่กระทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 คือเรื่องกับการหมิ่น สถาบันพระมหากษัตริย์ และไม่ว่า บุคคลใดๆจะกระทำผิด คดีอาญาไม่ว่าจะเป็นการใช้อาวุธทำร้ายร่างกายประทุษร้าย เผาสถานที่ราชการหรือเอกชน เราก็จะคัดค้านการนิรโทษกรรมในทุกรูปแบบ เนื้อหาสาระที่เรา ยืนยันว่าตรงกันในหลักการ ก็คือเรื่องของการที่บอกว่าจะ ให้โอกาสหรือนิรโทษกรรมให้กับพี่น้องประชาชนที่มีความผิดในเรื่องของพรกฉุกเฉินและความผิดในลักษณะของการเป็นลหุโทษ ตรงนี้ชัดเจนนะครับเป็นจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งผมต้องเรียนว่าเป็นจุดยืนที่เราแสดง ท่าทีนี้มาตั้งแต่ต้น ไม่ใช่ท่าทีที่เพิ่งมามีเมื่อวันมีการเสนอร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้โดยประชาชน แต่เมื่อเราเห็นว่ามีร่างที่ประชาชนเป็นฝ่ายเสนอเอง และสอดคล้อง กับความเป็นไปได้ในการผลักดันและไม่กระทบกับการ ปกครองในระบอบประชาธิปไตยภายใต้ระบบนิติรัฐนิติธรรมเราจึงมีท่าที ที่จะเดินหน้าไปพร้อมกับประชาชน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้คือ น่าแปลกครับ ที่แกนนำคนเสื้อแดงนั้น กลับมีท่าทีปฏิเสธพรบนิรโทษกรรมของคนเสื้อแดงกันเอง ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าคุณพยาวอากาฮาดหรือว่ากลุ่มต่างๆที่มายื่นข้อเสนอกฎหมายฉบับนี้ เป็นกลุ่มคนเสื้อแดงเป็นส่วนใหญ่ครับ แล้วก็ที่น่าแปลกก็คือว่าเมื่อมีการเสนอกฎหมายฉบับนี้คนที่รีบออกมาคัดค้าน หรือคนที่รีบออกมา พยายามที่จะสกัดดาวรุ่งพรบฉบับนี้ กลายเป็นแกนนำคนเสื้อแดง ไม่ว่าจะเป็นคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับที่ตามข่าวเนี่ยไปเจรจากับคุณพยาวบอกให้ขอชะลอกฎหมายฉบับนี้ ผมแปลกใจครับ คุณจตุพรเดือดร้อนอะไรกับการที่ประชาชนจะเป็นอิสระ ผมแปลกใจจริงๆนะครับ ไม่คิดว่าจะเปิดเผยตัวตนกันชัดขนาดนี้ คุณวรชัยเหมะเมื่อวานก็ออกมาพูดครับแล้วไปใหญ่เลยครับ บอกว่าประชาธิปัตย์สนับสนุนอันนี้เพราะจะเอาความผิดไปลงที่ทหาร ผมยืนยันว่าไม่เกี่ยวเลยนะครับ เพราะกฎหมายฉบับนี้เนี่ย ยืนยันว่าผู้สั่งการทุกระดับโดยเฉพาะฝั่งการเมืองฝั่งกลุ่มผู้ชุมนุมไม่มีใครหลุดล่างแหได้สักคนนะครับ ต้องไปต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรม และผมยืนยันอีกครั้งว่ากฎหมายฉบับไหนก็แล้วแต่ที่จะนิรโทษกรรม ซึ่งมีความสุ่มเสี่ยงที่จะนิรโทษให้กับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหรือสุเทพเทือกสุบรรณด้วยนั้น อภิสิทธิ์เวชชาชีวะและสุเทพเทือกสุบรรณจะเป็นคนยืนขวางกฎหมายฉบับนั้นเต็มที่ เพราะฉะนั้น ผมต้องฝากไปยังคนเสื้อแดงแกนนำคนเสื้อแดงนะครับ วันนี้ประชาชนที่เขาถูกหลอก มาชุมนุม มากระทำผิดกฎหมาย เขาเป็นบันไดให้พวกท่านนั้นก้าวขึ้นสู่อำนาจแล้ว วันนี้เพียงแค่ท่าน จะให้โอกาสบันไดเหล่านี้หรือบุคคลเหล่านี้นั้น ได้เป็นอิสระก่อนพวกท่าน เพราะเขาไม่ได้กระทำความผิดรุนแรงนั้น คุณยังใจดำไม่ยอมปล่อยเขาไปอีกหรือครับ ทำไมแกนนำคนเสื้อแดงจะต้องจับพี่น้องประชาชนเป็นตัวประกัน เพื่อให้ลากไปถึงพรบฉบับคุณวรชัยเหมะเพื่อที่จะให้แกนนำคนเสื้อแดงนั้นต้องพ้นผิดไปพร้อมกับพี่น้องประชาชน ไม่ได้ครับ ผมยืนยันว่ายังไงประชาธิปัตย์ก็ไม่ยอม เพราะฉะนั้น ให้โอกาสประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่เขาไม่ได้กระทำผิดรุนแรงนะครับ ออกไปจาก วังวนแห่งความขัดแย้งตรงนี้ซะดีกว่า ส่วนระดับแกนนำไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชุดที่แล้วระดับแกนนำสั่งการของนปช.ของคนเสื้อแดงถ้ามั่นใจว่าไม่ได้กระทำอะไรผิด ผมก็ขอท้าให้ทุกคนนั้นเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมครับ พิสูจน์กันในศาล พิสูจน์กันตามกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย ใครผิดก็ว่าไปตามผิดใครถูกก็ว่าไปตามถูก อย่างนี้ประเทศเดินหน้าต่อได้ครับ แต่ขอให้ เลิกเอาพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนเสื้อแดงด้วยกันเองมาจับเป็นตัวประกันหวังจะให้ท่านนั้นเกาะขา กางเกงเขา หลุดพ้นนิรโทษกรรมหลุดพ้นโทษออกไปด้วยครับไม่ได้ครับ แล้วก็เลิกเบี่ยงเบนประเด็นนะครับกฎหมายฉบับนี้ก็เขียนชัดว่า ใครหรือเจ้าหน้าที่คนไหนที่ปฏิบัติตาม หน้าที่ตามกรอบ ของกฎหมาย ไม่ได้เกินเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุนั้นก็ให้ผลได้รับการนิรโทษกรรมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณวรชัยอย่ามากล่าวหาประชาธิปัตย์ว่าพยายามจะไป ใส่ร้ายหรือกล่าวโทษทหารครับอย่ามาเสียมให้พวกผมไปทะเลาะกับทหารครับ แต่วันนี้สิ่งที่แสดงออกจริงๆคือท่านกำลังหักหลังประชาชนของพวกท่านเอง ผมจึงเรียกร้องว่านี่ไม่ใช่เรื่องเกมการเมืองนะครับถ้าคุณพยาวอัคฮาตและกลุ่มประชาชนมีความจริงจังและจริงใจที่จะเดินหน้าในเรื่องนี้พรรคประชาธิปัตย์ยินดีที่จะเปิดโอกาสเปิดเวที ให้เราได้พูดคุยกันเพื่อปรับเนื้อหาสาระให้สอดคล้อง มีความเป็นไปได้และจะร่วมผลักดันกฎหมายที่จะนำประเทศไปสู่ความปรองดองบนพื้นฐานของหลักนิติธรรมที่ถูกต้อง นี่เป็นสิ่งที่ผมกราบเรียนไว้เรื่องแรกนะครับ เรื่องที่สองครับ เรื่องของการจำนำข้าวนะครับเมื่อวานนี้ มีข่าวว่ากรมการค้าภายในโดยท่านอธิบดี จะประกาศราคาจำนำข้าวฤดูใหม่ ในวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 13,500 บาท ผมย้ำอีกครั้งนะครับ โดยหลักการแล้วแม้พรรคประชาธิปัตย์ไม่เห็นด้วยกับโครงการจำนำข้าว แต่สัญญาประชาคมในช่วงก่อนการเลือกตั้งปี 2554 นั้น บนป้ายพรรคเพื่อไทยเขียนว่า 15,000 บาทต่อตันทุกเมล็ด และไม่ได้มีวงเล็บต่อท้ายนะครับว่าทำเฉพาะ 2 ปีแรกปีต่อมาจะเหลือ 13,500 บาท เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านต้องกระทำก็คือยืนที่ราคา 15,000 บาทและผมยืนยันนะครับ ว่าถ้าท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรท่านเอาจริงเอาจังกับการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันท่านมีเงินเพียงพอครับ ท่านมีเงินเพียงพอที่จะจำนำ 15,000 บาททุกเมล็ด 4 ปี อย่างน้อยในอายุรัฐบาลของท่าน แต่วันนี้ที่เงินมันไม่พอที่ท่านจะต้องพยายามหาทางออกโดยปรับราคา รถรับจำนำซึ่งเป็นผลประโยชน์ของพี่น้องชาวนา เพราะพวกท่านปล่อยให้มีการโกงกินกันมหาศาลในโครงการรับจำนำข้าวครับ เงื่อนไขอยู่ตรงนั้นครับท่านอย่าไปเบี่ยงเบนประเด็นว่าท่านได้ช่วยประชาชนแล้ว วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือพวกท่านกินกันอิ่มแล้วครับ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปโกงกินระดับ 15,000 บาทต่อตันอีก จึงยอม ลดระดับการคอร์รัปชันของตัวเองลงมาที่ 13,500 บาทต่อตัน แต่สุดท้ายพวกท่านก็กินอยู่ดีแหละครับ 50% 60% ของราคา พี่น้องเกษตรกรก็ได้เงินในส่วนนี้น้อยลงไปอีก เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านนายกต้อง ทำคือการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันครับ เพราะถ้าท่านนายกเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ ผมเชื่อว่าการแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขาดทุนมหาศาลก็จะลดน้อยลง เรื่องของการ สะสมของปริมาณข้าวที่มากเกินไปจนส่งผลให้มีข้าวเน่าข้าวเสียก็จะลดลง เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่เป็น สาเหตุต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำของโครงการรับจำนำข้าวที่อยากให้ท่านนายกเอาจริงเอาจังและแก้ไขครับ เมื่อวานนี้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับหรือปปช.ได้มีการเผยแพร่เอกสารข่าวเรื่องโครงการรับจำนำข้าวเปลือกของรัฐบาลกับมาตรการป้องกันการทุจริตของปปช.
ท่านนายกครับ ท่านเองประกาศหลายครั้งหลายหน เรียกครม.มายืนเข้าแถว เคารพเหมือนเคารพธงชาติประกาศต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันวันก่อนท่านก็ไปประกาศที่ Impact สิ่งที่ผมย้ำท่านครับ ท่านนายกไม่ต้องทำอะไรมากเลยครับปปช.เขาก็ยังถามท่านอยู่ ว่า ข้อเสนอแนะของกรรมการปปช.เรื่องของการระบายข้าวสารจากคลังสินค้า ให้มีการกำหนดการบริหารจัดการการระบายข้าวอย่างเป็นระบบ เปิดเผยการปิดบัญชีโครงการรายละเอียดในการดำเนินโครงการและผลของการระบาย ข้าวต่อสาธารณะสิ่งเหล่านี้ครับท่านนายกก็ไม่สนับสนุนนะ เขาก็ทำเอกสารเผยแพร่มาว่าเขาก็ยังไม่ได้รับความร่วมมือจากท่านนายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาล ในการเผยแพร่ ข้อมูลที่จำเป็นดังกล่าว ผมคิดว่านี่เป็นบททดสอบสำคัญของท่านนายกนะครับ ถ้าท่านกล้าที่จะดำเนินการตามคำแนะนำของปปช.ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับผมเชื่อว่าไม่เกินเหลือบ่ากว่าแรงของท่าน ท่านก็จะได้รับการ ยอมรับว่าท่านมีเจตนาในการที่จะป้องกันการทุจริตคอร์รัปชัน แต่ถ้าท่านไม่ทำ แล้วอาทิตย์หน้าท่านจัดอีเวนต์ป้องกันการทุจริตใหม่ เราก็จะได้รับทราบครับว่าคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็เป็นเพียง คนที่ปฏิบัติงานตามที่ organizer จัดงานให้ อาทิตย์นี้จะพูดเรื่องคอร์รัปชันอาทิตย์หน้าจะพูดเรื่องอะไรก็แล้วแต่เมื่อวานท่านก็ไปชิมข้าวโชว์มาครั้งหนึ่งแล้ว ทั้งๆที่ปัญหาของข้าวเน่ามันไม่ได้อยู่ที่ว่าท่านนายกไปชิมให้ดูหรือเปล่า มันอยู่ที่ว่าท่านนายกลงไปแก้ไขปัญหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันท่านลงไปดูไหมว่าข้าวยี่ห้อที่มันเน่ามันเกิดเพราะอะไรทำไมต้องมีการรมสารหลายครั้งวันนี้ท่านนายกก็ไม่มีคำตอบ คำตอบท่านนายกคือไปชิมข้าวที่มันไม่เน่าซึ่งรู้อยู่แล้วครับ ท่านไม่ต้องชิมพวกผมไปชิมพวกผมก็กล้า เพราะฉะนั้นไม่ได้แก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุนะครับ ผมจึงอยากกราบเรียนท่านนายกว่า ท่านต้อง ปฏิบัติตัวให้เป็นตัวอย่างครับ เลิกใช้วิธีการตลาดนำการเมือง เลิกใช้วิธีการประชาสัมพันธ์นำการเมือง เพราะวันนี้ ท่านสร้างภาพลักษณ์มาหลอกประชาชนไม่ได้อีกแล้วครับ วันนี้ความจริงทุกอย่างมันปรากฏ ประชาชนเห็นด้วยตา ได้ยินด้วยหูได้กลิ่นด้วยจมูกว่าข้าวมันเน่าทั้งประเทศ ท่านนายกควรจะ ตั้งใจที่จะ ลงมาดูแลแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้อย่างจริงจังครับผมขอเรียกร้องอีกครั้งหนึ่งครับ สุดท้ายจริงๆพูดไปนิดเดียวนะครับเรื่องคลิปเสียงซึ่ง วันนี้เหมือนสังคมจะพยายามทำให้มันลืมเลือนหายไป ท่านนายกรัฐมนตรีทำเหมือนกับว่า แล้วก็แล้วกันไป อย่าไปถือสาหาความอย่าไปค้นคว้าหาความจริง ผมยืนยันอีกครั้งว่าไม่ได้ครับ ไม่ได้เพราะว่าประการที่หนึ่งเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วตอนคลิปนี้หลุดมาใหม่ๆ ท่านนายกพูดที่ทำเนียบรัฐบาล ว่าจะให้เจ้าหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการ ท่านพูดคำที่ท่านพูดประจำนะครับบอกว่ารอให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเขาไปตรวจสอบก่อนนะคะ พวกผมก็รอมา2 สัปดาห์ครับ คำถามคือท่านให้ใครไปตรวจสอบ เพราะเราคงยอมรับไม่ได้นะครับถ้าท่านเรามีนายกรัฐมนตรีที่พูดไปโดยไม่มีข้อเท็จจริง พูดว่ามีหน่วยงานตรวจสอบแต่ไม่ได้มีการสั่งการ เพราะฉะนั้นผมยังรออยู่ครับว่าท่านให้ใครไปตรวจสอบ ว่าคลิปเสียงดังกล่าวเป็นคลิปเสียงจริงของคุณยุทธศักดิ์กับคุณทักษิณ หรือไม่และหากเป็นคลิปจริงมีการตัดต่อตรงไหนอย่างไรตามที่พวกท่านมากล่าวอ้าง อย่าพูดลอยๆครับเพราะบรรดาสารพัดโฆษกของท่านพูดไม่ตรงกันสักคนครับ บางคนก็บอกเสียงปลอมบางคนบอกเสียงจริงแต่ตัดต่อเพราะฉะนั้นท่านนายก ต้องทำเรื่องนี้ให้กระจ่างและพวกผมจะรอและจี้ถามเรื่องนี้ทุกสัปดาห์ ถ้าท่านนายกไม่ทำเรื่องนี้ให้กระจ่างเมื่อเปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็จะมีสมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์ตั้งกระทู้ถามและขอให้ท่านนายกบอกเลยนะครับว่าท่านสะดวกวันไหน พวกผมจะรอ เพราะในเมื่อรอมาได้ขนาดนี้ผมจะรอให้ท่านนายกสะดวกและตอบเองครับ เพราะมันเกี่ยวเนื่องกับท่านนายกโดยตรงในฐานะที่ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วย ถ้าท่านมีรัฐมนตรีช่วยกลาโหมที่มีแผนในการที่จะแทรกแซงกองทัพใช้กองทัพเป็นเครื่องมือในการออกกฎหมายล้างผิดให้กับพี่ชายของท่านพวกเราต้องได้ยินความคิดเห็นของท่านในเรื่องนี้ในสภาผู้แทนราษฎร ประการต่อมาก็คือว่าเรื่องนี้ที่ต้องทำความกระจ่างเพราะว่า สาระหลายประการนะครับในคลิปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้อำนาจเข้าไปแทรกแซงกองทัพโยกย้ายผบ.เหล่าทัพ ออกกฎหมายล้างผิดผ่านสภากลาโหมพาดพิงสถาบันพระมหากษัตริย์ ประเด็นเหล่านี้ท่านนายกจะนอนหลับทับอยู่เฉยๆไม่ได้ครับ ท่านต้องทำความกระจ่างในฐานะท่านเป็นผู้บังคับบัญชาในฐานะนายกรัฐมนตรีสูงสุดและรัฐมนตรีกลาโหมที่ท่านจะมีรัฐมนตรีช่วยกลาโหมคนนี้ทำงานด้วย ท่านต้องสร้างความกระจ่าง ให้เป็นที่ประจักษ์กับประชาชนว่า เราจะสามารถไว้ใจกระทรวงกลาโหม เราจะสามารถไว้ใจนักการเมืองที่เข้าไปทำงาน ในกระทรวงแห่งนี้ว่าเขาจะทำงานโดยคำนึงถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้งไม่ใช่คำนึงถึงผลประโยชน์ของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นที่ตั้งนี่คือคำถามที่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรต้องตอบครับ หมดแล้วครับขอบพระคุณครับ